ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง และแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Brookhaven RP นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาใช้ชีวิตเป็นสีชมพู 24 ชั่วโมงกับ FC อีกแล้วค่ะ เย้ คอนเทนต์ประจำวันเสาร์ของเรานะคะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทำใช้ชีวิตสีม่วงไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตสีชมพูกันบ้างนะคะ มีน้องๆ FC เนี่ยขอมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยใช้ชีวิตสีชมพูบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะ พี่ริต้าก็อยู่กับ FC แตกรังอีกแล้วนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยไมไมนะคะลีอานะคะ น่าจะเป็นลีอาวง EG แน่เลยนะคะ แล้วก็ ลูน่านะคะพีชนั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้องหวานนะคะออมใบเฟิร์นใบบุญนะคะ โทมัสกระแตแล้วก็น้องแก้มนั่นเองนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเนื่อพี่เป็นสกอยจริงๆมาติดที่สเกิร์ตนะคะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค แล้วตอนนี้นะคะ พี่ริต้าก็ได้ปรับเมืองนะคะ ให้เป็นสีชมพู ทุกคนว่ามันเป็นสีชมพูปะหรือมันคือสี มาหรือมันคือสีพีชหรือมันคือสีแดง ทุกคนว่ามันคือสีอะไร พี่ริต้าว่ามันเป็นได้ทั้งสีแดงและสีชมพูเลยอะคือมันเป็นได้ทุกสีเลยทุกคน เอาเป็นว่ามาเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะ มาและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มใช้ชีวิตสีชมพูกันเลยดีกว่า ไป เรานะคะจะเริ่มจากการที่เราจะต้องมาแต่งตัวเป็นสีชมพูกันก่อนเลย และน้องๆอย่าบาง เริ่มจากที่น้องๆเนี่ยอย่าบางกันก่อนเลย เย้ เรานะคะ ก็โอเค ตอนนี้พี่ริต้าเปลี่ยนเป็นอวตาร Roblox เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเรามาเริ่มแต่งตัวเป็นสีชมพูกันเลยดีกว่า เริ่มจากทรงผมกันก่อนเลยนะคะทรงผมของเรานั้นจะต้องเป็นสีชมพู ไหนดูซิว่ามีอะไรเด็ดๆมาบ้างนะคะทุกคน พี่ริต้าเคยทำคลิปใช้ชีวิตสีชมพูไปแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรากลับมากับการที่อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะคะของ Brookhaven RP เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็ของน่ารักน่ารักเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะต้องเปิดใจในการกลับมาทำคอนเทนต์นี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องๆก็ request มาเยอะมากเลยนะคะ อยากให้พี่ริต้ากลับมาทำใช้ชีวิตสีชมพูนะคะ และครั้งนี้พี่ริต้านะคะจะใส่ทรงผมนี้ เพราะครั้งที่แล้วไม่มี มั่นใจว่าครั้งที่แล้วไม่มีค่ะ เราจะใช้ทรงผมนี้ เพราะว่ามันน่ารักน่าใจน่าจุยเวอร์ทุกคน ไปต่อไปนะคะ เราไปกันที่เสื้อนะคะ เรามีทรงผมแล้ว ต่อไปนะคะ เสื้อสีชมพูเนี่ย พี่ริต้าชอบอันเนี้ย พี่ริต้ารู้สึกว่าถ้าเราชอบอะไรแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนหาต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ริต้าก็ปักหมุดแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยใส่กระโปรงดีกว่า พี่ริต้าว่า อันนี้พี่ริต้าก็ใส่กางเกงเรียบๆนะคะ เพราะว่าพี่ริต้ากะจะใส่กระโปรงนะ เรามาดูในส่วนของหมวกก่อนเลยว่า มีอะไรที่จะสวมหัวแล้วเป็นสีชมพูได้บ้างนะคะ นี่นะคะ ความหัวใจใดๆลกเกินไปค่ะ ไม่เอานะคะ พี่ริต้าอยากได้เป็นหมวกเลยน่ะ มีหมวกบ้างไหมอุ้ยมงกุฎน่ารักเวอร์อะมันเหมาะกับเรามาก เฮ้ยทุกคนทำทรงผมนี้แล้วเหมือนวอนยองเลยอะ She sick magara love this sorry อีชื่อปอตีอีอุ้ยมงกุฎน่ารักเวอร์อะอุ้ยโบก็น่ารักเอาใส่ได้แค่2อย่างนะคะ พี่ริต้าอยากใส่ทุกอย่างเลยนะคะ พี่ริต้าจะเอาอันนั้นออกแล้วใส่โบดีกว่า เพราะว่าสีมันเข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของปีกนั่นเอง ปีกก็คือไม่ใช่ปีกดิ อันที่อยู่ข้างหลังค่ะ อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างหลัง เฮ้ยกระโปรงน่ารักเนาะ เขาก็ช่างคิดนะคะไหนดูซิว่าเราจะใส่กระโปรงอะไรดีวันเราจะไม่เล่นใหญ่มากนะคะ เราจะเอาธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วนะ ตอนนี้เราสะพายกระเป๋าแล้ว เรามีอะไรอีกอะ Let it go let it go มากๆเลย โอ้ยวันนี้เราจะไม่ใส่ปีกจริงหรอ คือปีกสีชมพูก็คือเยอะมากอะเนี่ยคือทุกอย่างมันน่ารักหมดเลยอะโอ้ my gosh พี่ริต้าไม่ใส่ก็ได้ แต่มันน่ารักมากๆเลยทุกคน ทำไมมันต้องมาอยู่หมวดเดียวกันด้วย แล้วพี่ริต้าแล้วก็เลือกไม่ได้อะต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของอะไรเนี่ย พวกสร้อยใดๆนะคะ นี่อันนี้คือ the best มากๆ บอกเลย อยากใส่ในชีวิตจริงด้วย คือมันสวยมาก ส่วนของสร้อยคอนะคะ ใส่ไปนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของกระเป๋าใดๆ โอ้ย น่ารักอะแต่ว่ามันก็จะปิดพวกทัศนียภาพของสร้อยคอที่เราได้สวมใส่มา นั้นเราอะไรดี อันนี้เหรอ ที่มีก็เหมือนไม่มีนะคะ ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใส่ไปทำไมนะคะ นี่อะไรอะโอ้โห บังมาก แล้วเราใส่แค่นี้แล้วกันนะคะ เรียบหรูดูแพง ต่อไปนะคะ ตัวตุ๊กตานะคะ อะไรที่มันเป็นสีชมพู นี่เลย เยี่ยมยอดมะพร้าวดองแก้วกล้วยทอด2ถุง เย่เสร็จแล้วนะคะ แฟชั่นการแต่งตัวพี่ริต้า แล้วทำไมน้องๆถึงมาจุกกันอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย น้องๆค่ะ มาอยู่ฝั่งขวากันบ้าง พี่ริต้านะคะ ขอร้องขอใจนะคะ ใบบุญบอกมีใครมี ID ผมสีชมพูนะคะ อยากได้ โอ้โห ผมสีชมพูเยอะแยะมากเลยค่ะ น้องน้องไม่ต้องใช้ ID ก็ได้นะคะ แค่ในนี้ก็เยอะแล้วนะคะ บอกตรงมา เรามาดูแฟชั่นนะคะ การแต่งตัวสีชมพูแต่ละคนนะคะ คนแรกนะคะก็คือน้องแก้มนั่นเองนะคะ มาในธีม น่าจะยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าไปน้องพีชก่อนเลยดีกว่าสำหรับน้องพีชนะคะมาในธีม ผมขาวในใจฉันนะคะ กระโปรงดำในใจเธอนะคะ น่าจะแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวข้ามก่อน ส่วนน้องไม้ไม้นะคะ มาในธีมแว่นชมพูนะคะ แว่นชมพูในใจฉันนะคะ แล้วหลอดไฟในใจเธอเหรอ คือเห็นแต่หลอดไฟนะคะ ทุกคนเห็นหลอดไฟสีเหลืองไหมคะ น้องมีการใส่แว่นด้วยนะ แล้วก็คือมองไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ไม่แบบพี่ขยับหน่อยค่ะ คือตอนเนี้ยไม่ไม้อะไม่มีหน้าใช่ปะก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว พอพีชบางยิ่งมองไม่เห็นเลย อุ้ยน้องพีชทำหน้าเคืองเลยนะคะเนี่ย โหไม่ไม่แค่บอกให้ขยับนะคะ น้องพีชมองค้อนกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ต่อไปโทรมานะคะ มาในธีม เดี๋ยวนะ ไม่หัวหายนะคะ ส่วนโทมัสนะคะ ตัวหายนั่นเองนะคะ มาในธีมกระสือในใจเธอนั่นเองนะคะ ต่อไปพี่ริต้าบอกเลยว่าสวยสุดเลิศสุดแน่นอน ต่อไปนะคะใบฟีนะคะ มาในธีม และฮูล่าในใจฉันนะคะฮาโลวีนในใจเธอนะคะ เพราะว่าตาแดงนะคะ สงสัยนอนน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ น้องออมนะคะ มาในธีมมินิมอลในใจฉันสตรอเบอรี่ในใจเธอ หู น่ารักมากเลยทำไมน้องออมแต่งตัวน่ารักจัง ต่อไปน้องหวานนะคะ มาในธีมบิว มาในธีมปิงก่อคิ้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือคิ้วสี่มิติแน่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ น้องใบบุญนะคะ มาในธีมหัวใจในใจฉันวาเลนไทน์ในใจเธอ ต่อไปนะคะลีอานะคะออร่า FC พี่ขี้ตานะคะ มาในธีมคือน้องมากระจุกอยู่ฝั่งนี้พี่ริต้าผมเห็นธีมนางสาวไทยในใจฉันนะคะฮาโลวันในใจเธอนี่ต่อไปนะคะ น้องกระแตนะคะ มาในธีมผมชมพูในใจฉันนะคะ ขาใหญ่ในใจเธอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ น้องแก้มนะคะ มาในธีมแต่งตัวยังไม่เสร็จนะคะ หน้าตาดีไปวันๆแล้วเมื่อไหร่น้องแก้มจะแต่งตัวเสร็จคะเนี่ยนี่นะคะ น้องพีชนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ มาในธีมมองค้อนในใจฉันนะคะ เอราวันในใจเธอนั่นเองนะคะ อะไรกันนะเนี่ยชื่อธีมแต่ละธีมนี่มันคืออะไรกันนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแฟชั่นการแต่งตัวของ FC พี่ริต้ากับพี่ริต้านั่นเองนะคะ เป็นแฟชั่น Y2K มากๆเลยนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มใช้ชีวิตสีชมพูเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะนี่นะคะ โลกสดใสนะคะ ไปไหนก็สีชมพูนั่นเองนะคะ นี่เรานะคะจะเริ่มจากนี่เลยที่แรกนะคะ ก็จะเป็นทาเล็บเรามาทาเล็บกันก่อนเถอะทาเล็บยังไงอะทุกคนมันมีการทาเล็บได้ปะพี่ริต้าคุณว่ามันทาได้เหรออ๋อน้องออมนะคะ จะเป็นคนจะทำหน้าที่นะคะ ในการทาพี่ริต้าเอ๊หรือพี่ริต้าทาให้น้องออมเอ๊หรือทาให้กันเองดูลักษณะท่าทางแล้วดูไม่ออกจริงนะคะว่าใครทาให้ใครนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นนั่งเล่นสวยๆ พี่ริต้าคือเหมือนวันยองมากเวอร์คือสวยเฉียบ ไป เราไปรถกันดีกว่าค่ะ เขาสร้างรถมาให้เราแล้วนะคะเขาที่ว่าก็คือน้องพีชนั่นเองค่ะ ไม่ทราบว่าแถวนี้มีสีชมพูไหมฮะ เอ๊ะเดี๋ยวพี่ริต้าแล้วรู้แล้วว่าเราลืมอะไร อาทิตย์ที่แล้วเราลืมมาซื้อไอ้นี่แน่เลยเนี่ย ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีอะไรที่เป็นสีชมพูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เดินออกได้เลยนะคะ น้องๆสร้างรถหน่อยค่ะ นี่ไงโทมัสสร้างรถสิ นี่นะคะ น้องโทมัสสร้างรถแล้ว พี่ริต้าจะนั่งข้างบน ขอจองที่นั่งข้างบนบัตร6วัน5ได้ไหมเนี่ย อ้าว น้องอ่ะบายบายบอกมาปั่นจักรยานกันค่ะ ปั่นจักรยานกัน ปั่นจักรยานไป เฮ้ย ไปนี่ก่อน ไปนี่ก่อนใช่โทมัสนะคะ เรียกให้มานี่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขึ้นรถ ตรงนี้มันมีสีชมพูค่ะทุกคน นี่ไง นี่ไง ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าสวย พี่ริต้าจำได้ว่าครั้งที่แล้วเป็นสีเขียวหรือสีแดงเลยทำไมตอนนี้เป็นสีชมพูแล้วอะตรงนี้มันคือห้องอะไรทุกคน เหมือนห้องสัมภาษณ์งานค่ะ มาสัมภาษณ์งานค่ะ งานอะไรคะ ฉันไม่รับค่ะตอนนี้นะคะ เป็นรับคนแต่งหน้าศพแค่นั้นค่ะ อุ้ยพูดแล้วหลอนเลยนะฮะไปมาปั่นจักรยานกันค่ะเพื่อสุขภาพกระเต้บอกมาสมัครงานค่ะ แล้วใครเปลี่ยนสีเนี่ย แล้วพี่ริต้าอยากรู้มันเปลี่ยนสียังไงทำไมน้องเปลี่ยนสีได้อะเปลี่ยนสียังไงอะ สวัสดีค่ะมาทำธุรกิจอะไรคะหยุดเปลี่ยน มันเปลี่ยนยังไงก่อน เปลี่ยนไม่เป็นอะกดไงอะ น้องๆนี่ก็หาเปลี่ยนหาทำนะคะคนเปลี่ยนต้องอยู่ในแก๊งเราแน่ๆเลยหวานเหรอน้องพีชเหรอใครบางอาจเปลี่ยนน้อมเหรอ ใช้ข้าวกีบกันแดดอะไรคะมาหวานอยากขาวบ้างนะคะนี่นะคะน้องหวานนะคะบอกว่าหวานอยากขาวบ้างนะคะใช้ครีมกันแดดอะไรแล้วพี่ริต้าขอถามหวานนิดนึงว่าใช้ที่เขียนคิ้วของยี่ห้ออะไรนะคะเนี่ยพี่ริต้าจะได้ไม่ต้องซื้อมาบ้างนะคะเพราะเขียนแล้วเหมือนเอาสกอตเทปไปแปะเลยนะเนี่ยอุ้ยอย่าบูลลี่น้องสินี่นะคะโอ้โหพี่ริต้ากระโปรงนะใส่เหมือนไม่ได้ใส่นะคะโถถ้าจะแหวกขนาดนี้ก็ใส่กางเกงในตัวเดียวดีกว่านะทุกคนพี่ริต้าคิดว่า นี่ตรงนี้นะคะเป็น modeling agency นะคะก็คือเป็น agency ของ modeling นั่นเอง <laughs> อะไรเนี่ยมีคนทำร้ายหนูใครทำร้ายหนูบอกมาใครทำร้ายใบเฟิร์นบอกมาค่ะโอ้โห ดูตาใบเฟิร์นน่ากลัวมากเลยสยองสองบรรทัดวะเนี่ยนะแล้วในฝั่งของตรงข้ามนะคะก็เป็นสีพีชเหมือนกันนะคะทำไมทุกคนทุกที่ต้องเขียนว่าพี่ริต้าพี่ริต้าสวยและรวยแน่นอนค่ะแน่นอนพี่ริต้าสวยและรวยมากมาสัมภาษณ์งานค่ะลีอาออร่าเก็บซีพี่ริต้า ลีอานะคะ so dangerous so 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 dangerous อ่ะทุกคนไม่รู้จักลีอาดิเฮ้ยพี่ริต้าชอบสีนี้นะคะมันแป่นดีนะคะเงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินอะไรของใบบุญเนี่ยขับปอร์เช่แล้วมาฟินฟินฟินไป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 ที่อื่นกันบ้างได้แล้วเดี๋ยวแค่นี้ก็หมดเวลาแล้วโอ้ยพี่ริต้าเผลอ I'm sorry ก็ว่าทำไมเวลามันเดินไปช้าพี่ริต้าปรับเป็นเวลาเดินช้านะคะทุกคน I'm sorry สีดวงนะคะมันควรจะเป็นบ่าย 3ได้แล้วนะคะโอเค ไป ไปกันต่อค่ะน้องๆไปค่ะโอ้ยแบบดีพี่ริต้าขึ้นข้างบนทันด้วย สุดยอดมากๆนะคะครั้งนี้ไม่มีใครแย่งพี่ริต้าทันโอ้ยเดี๋ยวถือรถเข็นให้น้องก่อนเงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยขึ้นมาเลยเหลือใบบุญนะคะที่ขึ้นไม่ได้น้องถือรถเข็นกันค่ะโอเคเรียบร้อยไป ไปกันเลยตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือที่อะไรอะที่ไหนเนี่ยที่รักหรือเปล่าเอ้ย Starbucks Coffee เหรอมาทำอะไรอ๋อมาซื้อน้ำที่เป็นสีชมพูนั่นเองพี่ริต้าควรเลิกเข็นน้องก่อนนะคะเริ่มแรกเลยขอน้ำสีชมพูหน่อยค่ะน้ำอะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพูนี่นะคะขอบคุณค่ะนี่นะคะเรามากินน้ำสตรอเบอรี่มิลค์เชคนั่นเองนะคะทางส่วนของเจ้าของร้านนะคะบอกว่าทางร้านเราจะลดราคานมชมพูจาก45บาทเหลือ10บาทค่ะแม่ไม้บอกว้ายแพงจังว้ายแพงจังนี่แพงแล้วเหรอเหลือ10บาทเงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมาฟินฟินฟินน่าจะฟินเกินไปนะคะใบบุญนะคะใบบุญนี่นะคะต่างคนนะคะต่างเดี๋ยวลีอามี wheelchair เป็นของตัวเองด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ wheelchair มันคืออะไรตอนแรกคิดว่าเป็นเก้าอี้เป็นของตัวเองเลยนะคะไม่ต้องแคร์หน้าหมาพี่ลิต้านะคะทุกคนหน้าหมาพี่ลิต้ามันก็จะอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะขอเวลาเซ็นหน้าม้าแป๊บนะคะเจ้าของร้านนะคะบอกว่าใครอยากได้ลดอีกเข้าแอป Starbucks สมัครบัญชีกดตรงที่ใส่รหัสและพิมพ์คำว่าพิงคุรุจะเหลือราคาฟรีสำหรับคนนี้ค่ะว้าวไม่บอกว่าขโมยเลยละกันอ้าวเฮ้ยขโมยเลยเหรอแล้วขโมยเด็กไปด้วยหรือเปล่าน่ะแล้วไปบุญเงินทางนั้นทีนอก everything โทมัสบอกโอ้ยคนใช้โค้ดเด้งมาเยอะเลยอ้าวไปแล้วนะฮะไปกันหมดแล้วนะฮะสงสัยเจ้าของร้านรีบนะฮะไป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  มีที่ไหนอีกเนี่ยที่เป็นสีชมพูน่ะ นางแก้มบอกว่านั่งกับคนน่ารักตะมุตะมิงอ่ะเอพี่ริต้าหรือเปล่านะ คนข้างๆพี่ริต้าไม่ใช่น้องแก้มไหมหรอแล้วเธอคือใครเธอคือใครอ่ะคนที่คิ้วหนาๆคิ้วหนามากเลยเฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเอารถไถนานะคะไปฟาดหัวน้องคนนี้นะคะซึ่งน้องคือใครอ่ะหวานเหรอน้องแก้มบอกว่าได้นั่งอ๋อแก้มนั่งกับใบบุญเชอะสาวสวยคนนั้นไม่ใช่พี่ริต้า เชอะตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนะคะพี่ริต้าก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะไปสร้างบ้านกันตอนไหนนะคะยังเหลือที่ไหนอีกไหมน้องบอกว่ายังเหลือที่ที่เป็นสีชมพูอยู่นะคะนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองฮะ ถามจริงน้องบอกตรงนี้ค่ะชมพูมากอะไรกันครับเนี่ยนี่มันอะไรของโลกใบนี้กันคะเนี่ย เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนาเฮ้ยทำไมพี่ริต้ากระโดดสูงจัง พี่ริต้าลืมปรับกราฟิกแหละดู ทำไมพี่ริต้าชอบลืมปรับกราฟิกไปเลยไปสร้างบ้านเดี๋ยวนี้เลยวินเทอร์บอกให้ดอกไม้ค่ะโทมัสบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ <laughs> โทมัสไม่บอกแล้วกันไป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  สร้างบ้านกันสร้างบ้านกันนะคะเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีเราจะสร้างบ้านกันที่นี่เหรอคะสีชมพูนะไหนดูเซบ้านสีชมพูของน้องโทมัสขอให้มันชมพูจริงๆนะคะอันนี้แบบขอจริงจังเลยนะคะสีชมพูนะคะชมพูไหมฮะโอ้ มันไม่ชมพูเท่าไหร่มันเหมือนหลังที่แล้วเลยอะของใครที่ของใครสร้างใบบุญเหรอ บ้านใครไม่รู้อะครั้งที่แล้วอะที่สร้างก็หน้าตาเป็นประมาณนี้มันไม่ค่อยชมพูอะมีแค่2ชั้นเอง เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ขับปอเช่มาเนี่ยเตียงก็ไม่ชมพูมีแต่กระแพงที่ชมเดี๋ยวบอกว่าชั้นล่างค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปชั้นล่างค่ะชั้นล่าง ชั้นล่างตึ้งชั้นล่างนี่คือล่างไหนฮะโทมัสนะคะบอกว่าลืมอย่างหนึ่งลืมอะไรเอ่ยอ๋อบ้านชมพูใช่ไหมนี่บ้านชมพูค่ะทุกคนปังเวอร์เอแล้วทำไมพี่ลิต้านอนนั่งทำอะไรไม่ได้เลยเอ หรือว่าน้องเขานั่งทิปนอนทิปไปเหรออย่างเงี้ยเหรอเนี่ยนะคะนั่งทิปนอนทิปเฮ้ยมันนอนได้ไหมหรอทำไมพี่ลิต้าอ๋อนอนไม่ได้ทุกคนคือนั่งทิปนอนทิปกันหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะทุกคนไม่บ้าบอกอยู่ไหนกันอยู่นี่นะคะเราอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้อยู่นี่นะคะเงินเท่านั้นที่นอก everything ได้เลยสนุกกันไหมคะอยากรู้จริงๆเลยว่าน้องโอ้ยสวยเวอร์สวยกว่าสร้างบ้านอีกว้าวเทบักคิดา เทบักคิดา เราก็นอนตรงนี้ไปเลยละกันวางลงเย้ หุยสวยอะแต่ก็แสงสีแต่ก็สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี โอ้โหมีพูด้วยก็แต่ก็เซซ่าก็ตกก็โซโซโทมัสบอกเฮ้ยสวยเกินน่ะจริงดูดินี่นะคะจังหวะนี้เพลงก็ขึ้นแล้ว What after light ตือตือดือดือดือตือดือดือดือมีผู้สีด้วยดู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 ตือดือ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 ดือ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 อ้าวผู้หมดอ่ะทำไมน้องไม่จุดต่อ แต่ผู้สวยมากวันนี้เรานอนกันตรงนี้เหอะพี่ริต้าว่ามันสวยกว่าเข้าไปนอนในบ้านอีกนะฮะโอเคงั้นเราก็นอนกันเลยดีกว่านอนกันนอนกัน วันนี้เราก็จะนอนเร็วหน่อยนะคะเพราะเราไม่มีอะไรทำมากนี่นะคะปูมาอีกแล้วนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน What after light แล้วนั่นใครสนุกอยู่คนเดียวนะตือดือดือดือตือดือดือดือตือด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 ือ ตือน้องบอกเหม็นพี่ลิต้าเดี๋ยวพี่ลิต้านอนก็ได้ค่ะทุกคนจะได้ไม่เหม็นเป้าพี่ลิต้านะคะถึงแม้ว่าพี่ลิต้าจะไม่ได้อาบน้ำมา10 วันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยทำไมพวกอันนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงได้อะแล้วพวกอันอื่นเปลี่ยนสีได้ไหมอะเฮ้ยเปลี่ยนได้หรออุ้ยได้หรอได้หรอได้หรอเมื่อกี้เหมือนพี่ลิต้ากดเลยไม่รู้แล้วมันก็ขึ้นมาเฮ้ยผู้เปลี่ยนสีได้ด้วยหรออุ้ยตรงนี้คือสวยเวอร์สวยก็สร้างบ้านจริงๆจริงๆเลยน้องบอกแคปแคปอย่าพึ่งนะแคปอะไรอะเนี่ยเหรอเนี่ยนะน้องทุกคนมา นอนในนี้ทุกคนมานอนในนี้ค่ะถึงแม้ว่าที่มันจะดูรกๆไปหน่อยนะคะแต่เราก็จะพยายามหลับแล้วกันนะคะกระแตบอกเหม็นอะไรก็ไม่รู้น่ะเหม็นขี้ตาค่ะน้องบอกโดนบังแน่นอนอยู่แล้วค่ะคนเยอะขนาดนี้ต้องโดนบังนะคะ โทมัสบอกว่านั่งก็ได้อุตส่าห์ได้มุมสวยกระจัดกระจายไปหมดเลยใช่ตรงนี้มุมสวยแต่ว่ามันกระจัดกระจายไปหมดเลยเอาถือว่าอันนี้เรานอนกันแล้วแล้วกันนะคะทุกคนเนาะคือมุมนี้มันสวยมากเลยพี่ริต้าอยากถ่ายปกเลยอะตรงนี้มันสวยมากเลยอะนั่งทุกคนนั่งค่ะน้องจะนั่งให้พี่ริต้าไหมอะ เราต้องนั่งหันไปฝั่งไหนอะถึงนั่งยังไงอะให้มันสวยๆอะอ๋อนี่ไงนั่งล้อมวงไหมทุกคนเก็ตไหมฮะความนั่งล้อมวงอะค่ะนั่งทุกมุมอะค่ะ น้องฟังภาษาไทยรู้เรื่องเย้ นี่นะคะนี่ มันต้องอย่างนี้จะได้เห็นครบทุกคน เนี่ยนั่งตามหมอนอย่างเงี้ยสวยเลยเจ้าหญิงแคสโซเทียอ้าวทั้งที่แล้วยังเป็นเจ้าหญิงอะไรอยู่เลยนี่นะคะเห็นครบทุกคนแล้วสวยคือลือเวอร์ไหนดูตัวเองก่อนอ้าวทำไมตัวเองหันหน้าไปฝั่งนั้นน้องก็อย่าทำตามนะคะอย่าหาทำตามพี่ลิต้านะคะแล้วใครมาจุดพลุในนี้เนี่ยตือตือดือดือดือแป๊บนึงนะนี่เรามาสามัคคีชุมนุมกันตรงนี้แล้วประเด็นคือที่นั่งก็คือพอดีคนเป๊ะเลยนะคะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ปิดคลิปตรงนี้กันเลยละกันนะคะทุกคนก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาใช้ชีวิตนะคะ สีชมพูนะคะ 24 ชั่วโมงในเมือง Brookhaven RP นั่นเองนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะ เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย